สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้ำหนึ่งเข้าครัวอีกแล้วจ้า เครื่องปรุงของเฮาก็มีผักชีลาวค่ะ ตะไคร้ บักพริก มะระค่ะ เห็ดจ้าที่ไปเก็บมา เราก็เริ่มต้นกันที่การซอย ซอย ซอย ซอยหัวหอมไว้ค่ะ เวลาตำจะได้ตำง่ายๆเนาะจ้ะ ซุมเจ้าจ๋า ซอยหัวหอมแล้วแล้วก็ซอยตะไคร้จ้ะ ตะไคร้หัวน้อยๆที่ข้อยเก็บมาจากต้นในเฮือน แล้วก็หั่นมะระค่ะ โอ้ย ขมๆ อ่อมลอมอ่อมลอม แซ่บจ้ะซุมเจ้า เว้าแล้วก็น้ำลายไหลเลยจ้า แล้วก็หั่นผักชีลาวของเราค่ะ เดี๋ยวมันยาวโพดมันสิติดคอจ้ะ เสร็จแล้วก็เอาเครื่องของเราเข้าไปโขลกนะคะ ตำบักพริกนั่นนะจ้า ตำบักพริกตะไคร้หัวหอมใส่กันจ้ะ ไม่ต้องตำแหลกมาก เอาแค่พอเหมาะพอควร หมูที่เราใช้ก็เป็นมันติดหมูค่ะ เพราะว่าอร่อย ต้นตำรับอีพ่ออีแม่ข่อยพาเฮ็ดเนาะ ซุมข่อยก็สิพากันคั่วเครื่องซะก่อนเนาะจ้ะ ให้มันหอมจ้ะ น้ำมันออกมาจากพริกแล้วก็ไอ้หัวหอมนี่หอมห่วยๆเลยจ้ะซุมเจ้าจ๋า คั่วให้ได้ที่แล้วก็เอาหมูเฮาลงไปคั่วนำจ้ะ มันจะได้รสชาติที่แตกต่างกันมากเลยจากการที่แบบเอาลงต้มอ่าอ่อมในน้ำเลยจ้ะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะแซ่บ ความหอมแตกต่างกันเลย แล้วแล้วก็ใส่เกลือนำค่ะน้อยหนึ่ง พออย่าใส่หลายเดี๋ยวมันเค็มจ้ะ แล้วแล้วก็เพิ่มน้ำค่ะ เอาพอแบบท่วมเนื้อก็พอเนาะจ้ะเนาะ คนจ้ะ คนคนให้เครื่องมันเข้ากันจ้า เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาไว้สักครู่นะคะ ให้มันสุก ให้เนื้อหมูมันอ่อนจ้า อ่า เปิดผ้าอบมาค่ะ คนดูอีกทีแล้วก็มาเติมเครื่องปรุงกันจ้า เราก็มีรสดีค่ะ ผงชูรส แล้วก็แม่น้ำหนึ่งจะชอบอ่าเติมน้ำปลาร้านี่ค่ะ ทัพพีใหญ่เลยจ้า อย่าใส่หลายเด้อค่ะเด้อ เวลาเฮ็ดกับข้าวค่อยๆใส่ทีละนิดทีละหน่อยค่ะ แล้วค่อยชิมนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดเค็มมาละเอายากจ้า แล้วแม่น้ำหนึ่งก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ เพิ่มความหวานกลมกล่อม เสร็จแล้วก็ชิมดูค่ะ อืม ได้ที่ แล้วก็เติมผักกันจ้า โอ้โห หอมแล้วค่ะ หอมห่วยๆแล้วซุมเจ้าจ๋า ใส่ลงไป ใส่มะระลงไปก่อนเลยค่ะ อืม แล้วก็เติมเห็ดของเราลงไปจ้ะ เห็ดนี่ก็เห็ดดำเด้อซุมเจ้าเด้อ เขาเรียกว่าเห็ดดำจ้า หัวใจหลักของแกงอ่อมเลยก็คือข้าวคั่วค่ะ โอ้ย หอมหอม ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่ผักที่เหลือของเฮาลงไปจ้า แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ คนแหน่จักหน่อยเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าข้าวคั่วมันสิติดก้นหม้อจ้า ซุมเจ้าจ๋า อ่า ได้ที่แล้ว เสร็จ เติมข้าวคั่วอีก โอ้ ชอบใส่เยอะแซ่บเยอะ โอ้ย ขาดไม่ได้ บักพริกโรยหน้าจ้ะ จ้ำกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มื้อนี้จะนึ่งใส่ซิงข่อยนี่ล่ะ มีส่ำนี้ก็ซ้ำใส่ส่ำนี้ล่ะจ้ะ โอ้ หอมแล้ว ไปจ้า ไปกินด้วยกันแซ่บๆเลยจ้ะ ซุมเจ้าจ้า หอมข้าวคั่วเลย